นี่อย่างนี้เราจะอุ้ยไม่ เพิ่งไปเมื่อไม่นานเนี่ย มากครับ ดูอันนี้รอยเหมือน มันเตียนพิเศษเลยนะ เท่า ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกกระรอกแถวนี้ด้วย ก็สวัสดีผมบักแบงผีบ้า กับช่องเฮ็ดทั่วทีทั่วแดน เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู แหล่งอีกแหล่งหนึ่งผมว่าน่าจะมีหินแบบหินแปลกๆคิดว่านะคิดว่าน่าจะมี จะเป็นลักษณะของ ป่าเขา ลำเนาห้วยอย่างนี้ มันเหมาะที่จะ เจอหินแปลกๆอย่างนี้วุ้นเกี่ย หกขล้ม ทางนี้น่าเข้าไป แต่รู้สึกว่าต้นไม้มันจะหักแปลกๆแค่นี้ ต้นไม้ มีความเตียน แบบ แปลกๆเราดู มันอาจจะโดน มันน่าจะเกิดจากแรงบิดนะเนี่ย ฮะ น่าจะเป็นพวกกระรอกที่อาศัยอยู่แถวนี้แล้วเนาะ มันมาหาอาหาร เราเกิดโมโหต้นไม้ อาจจะเป็นต้นที่แบบ มันไม่มีไอเนี่ย อะไรเขาเรียกว่าอะไร มันไม่มีผลไม้ก็เลยโมโหเลย จับบิดแม่งเลย โอ้ย โห ยิ่งขาดอยู่ น้ำอะไรวะ อันนี้คือหนามเลยเนี่ย โธ่ เหมือนแบบวัตถุหนักๆนั่นเนี่ยนะ วัตถุหนักๆแล้วเหยียบ ครูดไปเลย โอ้ร้อน ร้อนตับจะแตก ทีนี้แลจะมี ของแปลกเราวันนี้ มันลอยอะไรเดินนำหน้าเราไป เนี่ย อันดับแรกนะ มันมีน้ำหนักที่แรงๆอยู่ตรงนี้เนาะ มันมีเหมือน3 นิ้ว กดจิกอย่างนี้ แล้วมันลักษณะ กลมๆอย่างนี้ อาจจะเป็นกระรอกใหญ่มั้ง มันต้องผ่าไม่ลำบากไม่ใช่ช่องนี้ ช่องนี้ก็คือ เดี๋ยว นี่ หวายที่มันมีหนามนะ มันโดนบิดถึงออกไป กระรอกมันมาหาอาหารแล้วมั้ง นี่มันมาดึงยอดหวายออก ไปกินน่าจะเป็น กระรอกแหละ โอ้ยหนาม นี่ไง เหม็น ตลบอบอวนไปหมด นี่คงจะเป็นร่องรอยของพวก สัตว์ป่าที่อยู่แถวนี้แล้วมั้งนะ สัตว์ป่าที่อยู่อาศัย แถวนี้มันก็ต้อง เดินวนๆเวียนๆตามแถวนี้แหละ แต่ว่าจุดประสงค์เราจะไปหา อัญมณี หาพลอยธรรมชาติ แต่ว่ามันเตียนนะเนี่ย ดูว่ามันจะเตียนผิดปกตินะ เตียนมากๆ ไม่ได้ทำช่องนานแล้ว ช่องเฮ็ดทั่วทีบทั่วแดนเนี่ย รู้สึกเขินๆ ไงไม่รู้ โอ้ย ตกใจหมด ดูดิ นึกว่างู เลียวเลย เนี่ยมันมีรอยสัตว์เดินนะเนี่ย มันคือขี้ของสัตว์ท้องถิ่นนั่น ไซส์บิ๊กโบ้ มันมีขี้ตัวอะไรได้มั่ง ผมก็ยังเชื่อว่ามันคือกระรอกอยู่นะ ไซส์แบบไซส์โบ้มากเลยนะ ดู แต่ว่ามันนานแล้วแหละ ดูลักษณะแบบปลวกขึ้นแล้ว แต่ว่าเดี๋ยว น่าจะเป็นรอยไก่ป่าปะ รอยอะไรมาแทงไว้ไม่รู้นะ ขูดซะพรุนเลย ทางเดินเรียบดีเหมือนกันนะเนี่ย เสียงอะไรกูก็สะดุ้งไปหมดแล้วตอนนี้ กลับถูกทางเปล่าวะ เดี๋ยวก็เราลองเดินไปข้างหน้า เดินในป่าก็ต้องย่องหน่อยนะ การวางฝีเท้าให้เหมาะสม เป็นเรื่องที่ดี โอ้ย ว้าย โอ้ย นกแสก นกแสกตัวเบ้อเร่อเลยบินออกจากตรงโน้นไปนะ นกแสก ตัวใหญ่มาก แต่ป่ามันเปลี่ยนเดินสบายจังวะ ต้นอะไรไม่รู้สวยมากเลยนะ ใบใหญ่ มี ลักษณะของไอ้นี่ไว้ตลอดทาง ทางนั้นดูเหมือน จะมี ลุ่มเหมือนห้วยวะ หลังจากไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้ทำช่องกันนาน หายไปก็ไปอ้วนมา อุ๊ย เป็นแหล่งของ กระรอกไซส์นี้มัน ไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ยนะ ดู เกลื่อนเลย ไม่ใช่กระรอกแล้วมั้งไซส์เนี่ย โอ้ยดูนี่ดิ รอยเปลือกไม้แบบแตกเนี่ย คิดว่าเป็นตัวอะไรแทงไว้ ขากลับไม่ได้มองทางไว้ละ มีรอยต้นไม้ ล้มไป ใหม่ๆนี่เองเนี่ย ผิดหูผิดตาแล้วนะ ร้อน บรรยากาศของไอ้นี่เลยนะเนี่ย บรรยากาศของ มันเป็นห้วยก็จริงนะมันเป็นห้วยแห้ง คงจะไว้เป็น ทางน้ำตอนหน้าฝนแล้วมั้งอย่างเงี้ย โอ้ยนี่ต้นใบเหมือนทุเรียนเลยอะ มันใบทุเรียนเลย น่าจะทุเรียนป่ามั้ง เมื่อกี้หกกระลมโคตรเจ็บเลย มีอยู่ทั่วไปเนาะไอ้ อึกกระรอกนี่นะ ก้อนใหญ่ซะด้วยนะ ตัวมันจะตัวเท่าไหร่วะ ถ้าเป็นตัว ดูเหมือนมีการเดินลงไปในรูนี้นั่น นะ มันจะมีการซุยๆใบไม้ออก คล้ายๆว่ามีตัวอะไรเดินลงไป โอ้ ทางโน้นเตียนดีเว้ย เดินง่าย ทำไมวะแถวนี้เดินง่ายอย่างนี้วะ แล้วจะเดินสบายด้วยนะดูดิ มันมีตัวเนี่ย ไม่รู้ตัวอะไรเดินนำหน้าเราไป มันมีตัวเนี่ย แต่ว่าคงจะนำหน้าเราไปแล้วล่ะ มันรอยกระรอกหรือว่ารอยเท่าเนี้ย รอยกลมๆอย่างเงี้ย โอ้ย ร้อนนะ รอยอย่างนี้เลยนะเนี่ย รอยเก่าๆแห้งๆ แต่เก่าแล้วล่ะ สงสัยมันคงไม่มาทางนี้นานแล้วมั้ง ผลไม้มันไม่ค่อยใช่หน้านี้นะ ผลไม้ อ๋อ ตรงเนี้ยถ้าหน้าฝนนี่เป็นลำธารแน่เลยนะ โอ้ย ร้อนนะ จะเดินไปทางไหนอีกดีวะ เมื่อกี้เจอนกแสกมันบินไปทางนู้น ตัวเป็นโลเลยมั้ง ย้อนทางกระรอกเราดีกว่า มันหันหน้าทางนู้น นี่น่าจะเป็นรอยของไอ้เนี่ย ไก่ป่าเนาะ นั่นน่ะรอยไก่ป่าแน่นอน อุ้ย แต่ใบไม้นะมันเอ็นผิดหูผิดตานะ เนี่ย ดูดิ ลักษณะเหมือนมีอะไรฝ่าไปอะ มันผิดวิสัยไง ตามไปดูไหม นี่อยากรู้ต้นอะไรไม่รู้นะ เนี่ย ใบใหญ่มากเลยนะ สวยนะเนี่ย ทุเรียนเปล่าวะ พันธุ์อันนี้ปะ พันธุ์อันนี้ปะ มูซานคิง ใช่ไหม ต้นใหญ่งามจ้ะ ยิ่งกว่าใส่ปุ๋ยมันอีก ทางโน้นสวย เฮ้ยสะอาดสะอาดสะอาดเตียนสะอาดเตียน สะอาดเตียนสะอาดเนี่ย ดูต้นไม้ต้นนี้มันล้มแบบ ล้มแปลกๆ เหมือนเพิ่งมีอะไรฝ่าไปเมื่อไม่นาน มันยังไม่เอ็นกลับมาเฮ้ย ตรงนั้นเตียนมากเลยอะ มีรอยของตัวอะไรขุดด้วยไม่รู้ กระรอกกระรอก มีสมุนไพรไทยอย่างเงี้ย อะไรหนังเหนียวหนังเหนียวไม่รู้ อีเท่าหนังหยาบ อีเท่าหนังหยาบ ใช่ ชื่อของเขาเลย โอ้โห ดู รอยเหมือนท่อนซุงเนาะ รอยแบบ แท่งๆท่อนๆ เหมือนมีการมาแข่งไอ้นี่อยู่แถวนี้เลยวะ ไอ้ แรลลี่อะไรสักอย่างนึงแบบ โอ้ ลุย เท่า ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกกระรอกแถวนี้ดุย มันเหยียบไว้ตั้งแต่ช่วงที่ เปียกๆเสียงอะไรวะ เอาไม่ได้นะ เอาไม่ได้นะเอาไม่ได้นะ เอาให้ดีนะมึงไอ้นก คูคาเบล่า มึงต้องเตือนภัยให้ดีนะเว้ย กูรู้สึกว่ารอยกระรอกจะเยอะขึ้นแล้วนะ ไอ้คูคาเบล่า โอ้โห นี่อย่างนี้เราจะอุ้ยไม่ วันนี้นี่เอง นี่ ความใหม่ของมันนะ ดู เนี่ย เพิ่งไปเมื่อไม่นานเนี่ย แล้วกูว่ากูได้วิ่งหนีกระรอกอะ ดูดิ เนี่ย มันเป็นดินแบบ เนี่ย ใหม่ๆเนี่ยดูดิ เล็บจิกสไลด์การจิกของเล็บมัน มันจิกพลาด สงสัยมันไปตอนที่ ผมเดินเข้ามาแล้วมั้ง มาจากทางโน้น เลยไปโน้น ใหม่มากไอ้รอยนี้ใหม่ โอ้ย จะเจออะไรเนี่ยกู โอ้ยนี่ใหม่ๆเลยนี่ ดินยังแห้งๆอยู่เลย ไม่รู้ว่าถ้ามึงมาจากข้างหลังกูก็วิ่งสับ ดูใครจะเร็วกว่ากันเว้ย เสียวกระรอกไล่ รอยของตัวอะไรนอนมาแล้วตรงนี้ เตียนเปี้ย โอ้ ร้อน มันจะหลงทาง เมื่อกี้มาจากทางไหนวะ เอาหลงจริงนะเนี่ย เต็มเลย แต่เก่าๆทั้งนั้นเลย อย่าว่าไป ไม่มีคำว่าเก่าเกิดขึ้นที่นี่ ไปทางนั้นดีเปล่าวะทางนั้นมันรกไปเนาะ ผมว่าผมไม่น่าจะมาจากทางรกอย่างนั้น ผมมาจากทางนี้นะ นี่ ทางนี้ใช่จำได้แล้วไอ้ต้นทุเรียนสวย เดี๋ยว คราวนี้มีกระรอกลง ทางที่เราจะไปวันนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะมีพวก พลอยพวกอัญมณีอะไรสักอย่าง มันอยู่ตีนเขาแต่ว่าทางที่เราจะไป มันมีกระรอกลงก่อน อันนี้ยัง รู้สึกว่าจะใหม่มากกันนั้น แต่ว่าก็ยังเก่าอยู่ใหม่อยู่แต่เก่า มันปวกขึ้นแล้วเนี่ย แต่ว่ารอยอีกตัวหนึ่งเพิ่งลงมา เพิ่งนำหน้าเราไปเมื่อกี้ ฉะนั้นสำหรับช่องเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนวันนี้ เดี๋ยววันนี้จบที่นี่ก่อน เข้าไปอีกอันตราย เพราะว่าอันนี้มันเป็นเชิงเขา เป็นป่าอีกพื้นหนึ่งแหละ แต่ถ้าเดินไปสุ่มสี่สุ่มห้า อาจจะเจอกระรอกจับฟาดใส่พื้น เฮ้ย ในป่าฟังเสียงดิ นั่น ทำเสียงมันไกลเลย ดูนะ ดูนะ อันนี้รอยเหมือนมันเตียนพิเศษเลยนะ ความสูงของกระรอกผมอะ ดูสูงขนาดไหน สูงโน่นน่ะ โน่นน่ะ ท่วมหัวไปถึงโน่น เสียงอะไรวะ ร้องวะ เข้าอีกรูหนึ่ง สงสัยจะได้ออกอีกรูหนึ่งแล้วมั้ง โอเค สั้นๆ เดี๋ยววันหลังมาใหม่ สำหรับผมบักแบงค์ผีบ้าวันนี้ก็เดินครับผม EP หน้าถ้าชอบแวะมาใหม่นะ ผมจะมาเดินให้ถึงที่เลย โอเคครับ อุ๊ย ต้นอะไรวะ เฮ้ย เหมือนเคยเห็นตามไอ้นี่เลย เคยเห็นตามร้านขายต้นไม้ปะวะ มันมีอยู่ทั่วไปนะ ผมสิบอกให้ ว่านหางช้างปะวะ มันไม่ใช่หญ้านะ ใบอย่างนี้เลย โอเค ถ้าชอบก็แวะมาใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวอันตราย เพราะว่าเห็นความผิดสังเกตแล้ว โอเคครับผม คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ